ระวังถ้าไม่อยากเสียภาษีแพงต้องรู้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รับรายได้ผ่านทางธุรกรรมทางการเงิน แล้วปรากฏว่าข้อมูลในปีที่ผ่านมาของคุณ เกินเกณฑ์ที่แบงก์ non-bank e-wallet ทั้งหลายต้องนำส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรภายในมีนาของทุกปี เพราะเข้าองค์ประกอบข้อหนึ่ง เงินที่เข้าบัญชีธนาคารของคุณเกิน สามพัน ครั้งขึ้นไป ซึ่งจะไม่ดูจำนวนเงินว่ายอดเงินที่รับเข้ามาเป็นเท่าไหร่ ข้อสอง เงินที่เข้ามาในบัญชีเกิน สี่ร้อย ครั้ง และเป็นเงินเกิน สอง ล้านบาทขึ้นไป ซึ่งแบงก์มีหน้าที่ต้องรายงานข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรรับทราบภายในมีนาของทุกปี และข้อมูลตรงนี้ค่ะ จะใช้กับคุณได้ถึง สิบ ปี ซึ่งสัมพันธ์กันกับอายุความทางภาษีที่กรมสรรพากรสามารถนะคะนำข้อมูลมาใช้ประเมินผู้ประกอบการที่อยู่นอกระบบภาษีได้ และเมื่อเขามีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆปี อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่นำข้อมูลมาเช็คบิลย้อนหลังผู้ประกอบการ สมมุตินะคะเจ้าหน้าที่ประเมินภาษีย้อนหลังอะค่ะมาที่ ห้า ล้านบาท ห้า ล้านบาท หัก หนึ่งล้านแปดแสนบาท คุณก็จะเหลือเงินภาษีอะค่ะที่ต้องมาคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ สามล้านสองแสนบาท คูณด้วย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นเงิน สองแสนสองหมื่นสี่พัน บาท นอกจากตัวภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว อาจจะต้องเสียเรื่องของเบี้ยปรับ หนึ่งถึงสอง เท่า ถ้าสมมติว่าเจอเบี้ยปรับแบบเต็มที่เลยอยู่ที่ สอง เท่า เบี้ยปรับก็จะเพิ่มมาถึง สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาท นอกจากนี้ค่ะ ยังมีเงินเพิ่มอีก สามพันสามร้อยหกสิบ บาท ซึ่งสรรพากรจะคิดเงินเพิ่มอะค่ะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่แพงมากๆ ซึ่งพวกนี้ค่ะมันจะเดินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยที่ค่ะเขาจะไม่สนใจว่าค่ะ คุณได้เข้าไปสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วหรือยัง แทนที่เราจะได้เก็บกำไรอะค่ะ เอาไว้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลครอบครัวที่รัก แต่กลายเป็นว่าหลายๆคนนะคะไม่เพียงพอที่จะนำกำไรมาจ่ายให้กับทางกรมสรรพากร เกิดจากความไม่รู้ทางภาษีจะดีกว่าไหมคะ ที่เราอะค่ะจะได้เก็บกำไรเอาไว้ให้กับครอบครัวดูแลลูกคุณพ่อคุณแม่ที่เรารัก เมื่อเราพบกันนะคะ คุณจะรู้ความลับทางภาษีที่จะช่วยให้คุณเซฟภาษีได้ด้วยตัวเองทั้งชีวิต และถ้าอยากได้รับความรู้ทางภาษีแบบง่ายๆนะคะ สามารถละทัก inbox นะคะ เพื่อให้พี่นวลนะคะ เป็นที่ปรึกษาทางภาษีให้กับคุณ แล้วคุณนะคะ จะเก็บกำไรไว้ให้กับครอบครัวได้อย่างสบายใจค่ะ แล้วพบกันค่ะ สามารถทัก inbox ขอราคาพิเศษกับแอดมินนะคะ ให้พี่นวลเป็นที่ปรึกษาทางภาษีให้คุณนะคะ